สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ ก็พบกับก๊อฟนะครับ ก็วันนี้มารีวิวรถนะครับ ก่อนไปรับชมรีวิวนะครับ ก็คลิปนี้ออกตัวก่อนเลยนะครับ เสียงนะครับ มันอาจจะดูไม่โอเค แล้วก็ถ้าผมมีการไอในคลิปหรืออะไรมากมายก็ต้องกราบขออภัยทั้งเจ้าของรถ แล้วก็ ลูกค้าที่รับชมทุกท่านด้วยนะครับ พอดีผม ไม่สบายนะครับ เสียงมันก็จะแบบ เหมือนยังไงมันคันคอนะครับ แต่ไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าการไม่สบายหรือการป่วยไม่ว่าจะขนาดไหนมัน หยุดไม่ให้เรามาทำงานไม่ได้นะเราก็ยังต้องทำงานนะครับ แล้วก็รีวิวรถนะครับหล่อๆให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ถ้าเสียงมันไม่ดีหรืออะไรยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ วันนี้รถที่ก๊อฟมารีวิวต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อมากๆนะครับ ลูกค้าเลือกแต่งได้แบบ โอ้โหเนี้ยบนะครับ แล้วก็ดู สวยงามดูมีมิติมากๆนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปชมชุดแต่ง Raptor นะครับในรถรุ่น Ranger Sport นะครับ ตัว Ranger Sport เนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับ 2 และขับ 4 นะครับคันที่มา จะพามาชมเนี่ยจะเป็นตัวขับ 2 นะครับ ขับ 2 กับขับ 4 เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเหมือนกัน แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร เหมือนกันเลยนะครับ ก็ มันจะไปต่างกันหลักๆเลยก็คือ ระบบขับเคลื่อนนะครับที่ต่างกันอ่ะเดี๋ยววันนี้พามาชมในตัวขับ 2 นะครับ นี่นะครับรูปแบบการตกแต่งมันไม่ตายตัวอยู่แล้วนะครับ บางท่านดูแล้วแบบเฮ้ยก๊อฟพี่ชอบ แต่พี่ไม่อยากได้ตัวสปอร์ต พี่อยากได้เป็น XLS อยากได้เป็น Wildtrak Stormtrak หรืออะไรก็ได้ นะครับอ่ะแต่วันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวเป็น New Ford Ranger Sport นะครับเป็นตัวปีโมเดล 2025 เนาะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับ เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เกียร์ออโต้ Ford ก็สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายตัวขับ2เนี่ย999,000 บาทนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ วันนี้ใส่ชุดแต่ง Raptor เนาะนะครับ วันนี้ก็ลูกค้าเก็บ รายละเอียดหมดเลยนะครับ ใส่สกู๊ปนะครับเป็นทรง Raptor เนาะนี่นะครับ สองชิ้นอย่างนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นการแปะเข้าไปนะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ แล้วก็ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะ ดูมีมิตินะครับ ชุดแต่ง Raptor นะครับวันนี้ใส่เป็นตัวกระจังหน้า FORD นะครับตัวความเด่นของกระจังหน้าตัวนี้คือเขาจะมีไฟ LED 3 จุดนะครับที่ด้านบนกระจังนะครับเราจะต่อไม่ต่อก็ได้นะครับแล้วก็ ตอนเราจะต่อเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับจะเป็นไฟขาวไฟส้มนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราอันนี้คือสีกระจังเดิมๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยท่านใดต้องการทำตัวหนังสือดำเงาตัวหนังสือแดงก็ได้หรือจะทำเป็นดำเงาทั้งชิ้นก็ได้นะครับก็ชอบแบบไหนก็แจ้งนะครับ ก็เถิบมานะครับ ชุดแต่ง Raptor ก็จะมีกระจังหน้าเนาะนะครับแล้วก็กันชนหน้านะครับแล้วก็คิ้วล้อนะครับมาดูที่ตัวกันชนก่อนนะครับ Raptor เนี่ยมันไม่ได้เป็น bumper ครอบเข้าไปนะมันเป็นการเปลี่ยนกันชนเลยนะครับเนี่ยก็คือถอดชิ้นเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนชิ้นใหม่เลยนะครับ คันนี้ก็ชายกันชนเป็นสีเงินนะครับซึ่งพื้นฐานเนี่ยชายกันชนมันเป็นสีเงินอยู่แล้วนะแต่ส่วนใหญ่บางคนที่เราเห็นเฮ้ยเราทำดำนะครับหรือว่าแบบดำเงาดำด้านหรืออะไรเนี่ยคือสั่งนะครับแต่พื้นฐานจะเป็นแบบนี้ชอบสีไหนก็แจ้งกับได้นะฮะ เรามาดูที่ ตัวรถกันนิดนึง รถรุ่นนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ ไฟหน้าเนี่ยเป็น LED Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับติดตั้งมาจากโรงงานมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกครับ ถ้าเราใส่เกียร์ D เนี่ยเราหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับก็เขาให้ใช้ในสถานการณ์ที่ขับจริงๆไม่ได้เหมือนรุ่นเดิมนะที่ว่า แค่เราหมุนพวงมาลัยแล้วก็ติดนะครับ ห่วงลากคู่หน้ามีนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน แล้วก็ คันนี้ใส่ครอบไฟ นะครับใส่ครอบไฟเป็นสีดำให้ ด้านหน้าดูจิกมากยิ่งขึ้น คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อก็นี่ทรง Raptor นะครับเลือกเป็นสีดำ นะใครจะทำดำเงายังไงก็ได้นะแจ้งก็ได้นะครับรุ่นนี้มันจะเดินด้วยยางนะครับเห็นปะเดินด้วยยางเราจะไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับสำหรับชุดแต่งชุดนี้ ก็เถิบมานะครับ ช่วงล่างตัวสปอร์ตเนี่ยเป็นช่วงล่างเป็น monotube นะครับระบบเบรกเนี่ยเป็นด้านหน้าเป็น disc นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกนะครับ แล้วก็คันนี้เปลี่ยนล้อแม็ก นะครับคันนี้ ใส่แม็กแต่งนะครับเป็นของ Oasis นะครับแม็กแต่ง Oasis นะครับลายชื่อลาย Curtis นะครับนะวันนี้ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กสีทองเนาะ ตอนแรกลูกค้าก็ดูอยู่ว่าจะเอาดำแบบดุไปเลยหรือจะเอาทองใช่ไหมตอนใส่แม็กสีทองไปปุ๊บเนี่ยมันดูให้รถดูตัดดูมีมิติเนาะนะครับอันนี้ลูกค้าก็เลือกมานะครับตัวนี้ก็ offset 0จับคู่กับยางโตโยนะครับเป็น AT สเปคยาง 275 55 R20 นะครับยางตัวนี้เป็นยางปี 2025 นะ โตโยเนี่ยเราเลือกได้นะครับเราจะเอาหน้าขาวอย่างนี้ก็ได้หรือจะเอาด้านหน้าสีดำก็ได้ยางมันสามารถกลับหน้ายางได้นะครับสำหรับโตโยเนาะก็ชอบแบบไหนก็แจ้งนะครับ แก้มเป็นครีบระบายความร้อนนะครับตัวครอบกระจกนะครับรุ่นสปอร์ตจะเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ใส่กันสาดแท้ครับ ฟิล์มนะครับก็เป็นฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้หมดเลยหน้า 40 คู่หน้า 60 3 บานหลัง 80 3 บานหน้า 60 3 บานหลัง 80 หรือจะติดอะไรยังไงก็ได้นะครับ คันนี้ใส่เบ้ารองมือเป็นสีดำ นะครับก็กันรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถยิ่งรถสีดำนี้เหมาะเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างนะ เห็นไหม ดูเด่นเลยอะครับมันดูทำให้รถดูมีมิติดูไม่ทึบเกินไปนะครับแล้วก็ด้วยสีแม็กมันไม่ได้ดูให้มันดูแบบสว่างจนเกินไปเนาะสวยงามเลยนะครับ กลับมาที่ตัวรถนะครับมือเปิดรุ่นนี้นะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับมีระบบ smart key นะครับที่เราจะ กดล็อกรถหรือว่ากำมือเปิดได้เลยนะครับเพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยคู่หน้านะครับใช้งานได้ บันไดเหยียบนะครับเป็นสีดำแบบนี้ นะฮะ คันนี้นะครับติดสติกเกอร์ Raptor ตัวนี้เป็นสติกเกอร์แท้นะครับสติกเกอร์ที่ติดใน Raptor จริงๆนะครับไม่ใช่ของแต่งนะอันนี้ตัวนี้เราติดเป็นสติกเกอร์แท้แบบนี้ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ เสาอากาศสั้นผมใส่แล้วเนาะ liner ก็ใส่ให้แล้วนะครับ ไฟท้ายนะครับสำหรับตัว สปอร์ตเนี่ยจะเป็น LED แบบนี้ก็จะเป็นแบบ ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับหรี่กับเบรกเนี่ยจะเป็น LED เลี้ยวกับถอยจะเป็นหลอดไส้นะครับแล้วก็คันนี้เพิ่มความเด่นก็คือใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำเข้าไปนะครับเนี่ยให้มันดู มีมิตินะครับดูไฟเนี่ยดูช่องดูมีมิติแล้วก็สวยงามนะครับแล้วก็รับกับครอบไฟหน้า ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีกล้องฝั่งที่โลโก้รุ่นสปอร์ตเนี่ยมีกล้องนะครับฝั่งที่โลโก้แบบนี้ เนาะ แล้วก็คันนี้เปลี่ยน อะคริลิกด้านหลังนะครับเป็นอะคริลิก Raptor ตัวนี้ก็อะคริลิกแท้นะครับอะคริลิกแท้ พวกอุปกรณ์อย่างเงี้ยตอนก็เปลี่ยนก็ใส่ของแท้อยู่แล้วนะครับ คันนี้ใส่สติกเกอร์สีดำเห็นไหม นี่ทุกท่านเห็นไหมครับถ้าเรามองมันผ่านเนี่ยเหมือนไม่ได้มีอะไรนะครับบางคนบอกเฮ้ยไม่จำเป็นใส่ก็ได้นะครับแต่มันเป็นอะไรที่เราติดให้ลูกค้าทุกคนอ่ะถ้าไม่เอา มันก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้เนาะลูกค้าก็เลือกได้นะครับปกติรถดำเนี่ยผมจะติดเทาเข้มเทาอ่อนแล้วแต่นะครับแต่ในลูกค้าเลือกเป็นสีดำเพื่อให้รับกับตัวคำว่า Raptor อย่างเงี้ยลูกค้าเลือกได้ นะครับเนี่ยติดไปเห็นไหม ก็สวยงามนะครับดูมีลูกเล่นนะดูมีลูกเล่น กันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟ นะครับฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบผ่อนแรงนะก็คือตอนเปิดเนี่ยยกขึ้นมันจะเบาเนาะนี่เห็นไหมกันชนเดิมเนี่ยรถ กันชนเดิมนะครับกระจังเดิมทุกอย่างผมคืนลูกค้านะครับ ของลูกค้าเนาะ ภายในเป็นเบาะหนังมีแอร์หลังนะครับมีแอร์หลัง ด้านหลังก็เป็นปลั๊กไฟ 12 โวลต์แหละครับ <coughs> ขอโทษครับ โอ้ย คันนี้ใส่ scuff plate แท้ นะครับใส่ที่รองแก้วนะครับเห็นไหม ทำกระจกออโต้ให้ทุกตำแหน่งแล้วนะครับมือเปิดเป็นแบบซ่อน นะครับ เบาะหนังคนขับปรับ6ทิศทางก็คือมีขึ้นลงผู้โดยสารจะเป็นปรับ4จะไม่มีขึ้นลงนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับตัวปี 2025 พวงมาลัยจะนิ่ม นะครับ ที่สำคัญเลยปรับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออกนะครับมันจะรองรับทุกสรีระของ ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นคนสูงเป็นคนตัวเล็กได้หมดนะครับแล้วก็เด่นไปกว่านั้นเลยคือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับเป็น push start แล้วก็ชุดควบคุมไฟเนาะจอเรือนไมล์นะครับขนาด8นิ้ว กระจกมองหลังรุ่นนี้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ USB ช่องเสียบ USB ตรงนี้นะครับเขาจะจ่ายได้แต่ไฟ นะครับจะไปใส่ฟังเพลงไม่ได้นะถ้าฟังเพลงต้องมาใส่ข้างล่างนะครับมาใส่ตรงนี้เนาะที่เป็น USB Type A Type C เนี่ยครับ จอเป็นจอ 10 นิ้วครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับแล้วก็ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับใช้งานได้ทุกอย่างนะครับเกียร์ออโต้ใช้งานได้ทุกอย่าง นะครับของ Ford Pass รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับมี Wireless Charge นะครับแล้วก็ มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดครับแล้วก็ Euro 5 แน่นอนครับเป็น Auto Start Stop มานะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเล่น manual ได้ เบรกมือเป็นแบบนี้ นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยก๊อฟมันพี่ดูบางคลิปทำไมมันดูต่างผมแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับรถที่เป็นเบรกมือดึงคือเอาง่ายๆรุ่นสปอร์ตลงมานะครับเบรกมือมันจะต้องอยู่ใกล้ตัวและเกียร์มันจะอยู่ไกลกว่านะครับเห็นไหมจุดตำแหน่งไม่เหมือนกันที่วางแก้วอยู่ข้างหลังแต่ถ้าเกิดเป็นพวกที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าเมื่อเป็นไอ้พวงมาลัยไอ้เขาเรียกเบรกมือไฟฟ้าครับขอโทษครับเบรกมือไฟฟ้านี่มันสั้นใช่ป่ะมันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะดันเกียร์เข้ามาหาที่วางแก้วก็จะไปอยู่ตำแหน่งเกียร์มันก็จะสลับกันอาจจะมีบางจุดที่ต่างกันเล็กๆน้อยๆแต่ ใช้งานเหมือนกันนะครับ คันนี้ Airbag 6 ใบ นะครับ Airbag 6 ใบ ABS EBD ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี HLA ออกตัวบนทางลาดชันมี ROM ป้องกันการพลิกคว่ำมี ESP TCS เสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมีนะครับ ครบแล้วนะครับ อาตีไป1 ล้านก็ได้นะจะบอก 999,000 มันก็ใช่บางคนก็บอกก็ลดล้านหนึ่งแหละก็เนี่ยครับ1 ล้านบาทได้ทั้งความปลอดภัย นะครับที่มาครบได้ความหล่อนะครับแบบนี้นะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านครับ ยังไงนะครับก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับถ้าช้าแล้วลูกค้ารีบหรืออะไรยังไงสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ